เรียบร้อยครับผม นี่พี่น้อง มาแล้วแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ปลาไหล ใส่ไว้สองหลังครับ หลังหนึ่งอยู่พู้น ได้การครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ เจอกันอีกแล้วบรรจง Family ครับ มื้อนี้เจอกันค่ำๆ จักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวค่ำๆ ครับพี่น้อง ฝนตกบักแฮงเลย ก็เลยพาพี่น้องมาใส่เบ็ดช่วงค่ำๆ ครับพี่น้องครับ ใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือนเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นหมายอยู่นาฮอมเนาะครับเนาะ นาฮอมหมายปีที่แล้วนะครับ หมายปลาดุกยักษ์เนาะครับเนาะ ผู้ใดได้เคยเบิ่งคลิปกะอาจจะจำกันได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าผู้ใดบ่ทันเคยเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งได้ครับพี่น้อง หมายเซียนเบ็ดรุ่นเก่าเนาะครับเนาะ ล่อปลาดุกยักษ์ไปตัวบักใหญ่นะครับพี่น้อง ส่ำขาพุ้นแหละพี่น้อง นี่ครับหมายนี่ครับ มันสิมืดๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำลวดมาแล้วครับพี่น้อง น้ำหัวตะลวดครับ นี่ครับหมาย นาฮอมก็คือนาลุ่มนาน้ำนี่แหละพี่น้อง นาผมที่อยู่ข้างบนพู้นครับ มันโนนเนาะครับเนาะ น้ำมันลวดลงมาพี่ นี่ครับ ป่าอ้อยข้างบนนี่ไหลลงมา ป่าอ้อยข้างบนนี่ไหลลงมา มันก็เต็มนี่แหละครับ มันก็ไหลยาวไปพู้นครับ ยาวไปพู้น ไปบ้านหนองม่วงหวานครับพี่น้อง มันเป็นอ่าวน้ำครับ อ่าวน้ำอ่าวปลา แต่ว่าบ่รู้ว่าปีนี้สิมีปลาบ่พี่น้อง รอลุ้นกันเอาเนาะครับเนาะ ค่ำๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้พามาใส่เบ็ดค่ำๆ ครับ ถืกบ่ถืกก็ต้องลุ้นกันคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ปีนี้มันแล้งเนาะครับเนาะ แล้งหลายก็บ่รู้ว่าปลาสิออกมานำน้ำส่ำใดเนาะครับเนาะ ปลามีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันสิห่างครับ เพราะว่ามันบ่ทันได้ไข่ได้แพร่เนาะครับเนาะ มันมาหล้าๆ ครับพี่น้อง อาจจะมีปลาก็จะเป็นปลาตัวใหญ่ ใหญ่ไปเลยเนาะครับเนาะ เป็นปลาเก่าครับพี่น้อง ปลาใหม่ก็อาจจะมีแหน่ รอลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิหมานส่ำใดครับพี่น้องครับ น้ำกำลังลวดห้วยครับ ลวดห้วยแล้วก็ลวดนำไฮ่นาเนาะครับเนาะ ก็สิพอได้ใส่หาอยู่หากินครับพี่น้องครับ ช่วงนี้พักเบรกหมายพี่ไม้ก่อนเนาะครับเนาะ ไปคลิปที่แล้วก็ฝนตกแฮง ตกจนบ่ได้ปลาพุ้นแหละพี่น้อง ได้ปลา 2 โลนึงครับ บ่คุ้มเลยพี่น้อง <laughs> ฝนตกแฮงครับ เดี๋ยวให้ฝนเงียบๆ เงียบๆ ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปแก้มือเนาะครับเนาะ โอเค หลังแรกเขาก็ใส่นี่ก่อนละ ผมเอาเบ็ดมา 40 หลังครับพี่น้อง บ่รู้ว่าสิใส่ได้เบิดบ่ บ่ได้ยินเสียงปลาบ่อนเลยพี่น้อง บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่ คิดว่าน่าสิมีอยู่ดอกพี่น้อง ไปหากันไปเบิ่งครับ พอได้ป่นได้แจ่วเนาะครับเนาะ ได้เหยื่อไส้เดือนคือเก่าครับพี่น้อง อ้าว ลุ้นกันเอาครับพี่น้องครับ หมายป่าเขากำลังเขียวนี่ครับ กำลังตั้งท้องกำลังม่าน ปลาเข็งน้อยก็สิพอมีอยู่หรอวะพี่น้อง พอได้ปิ้งกับตำบักหุ่งเนาะครับเนาะ เอาละ มันหมานครับ ปลาไหล แต่ว่าปลาไหลก็สิมีอยู่แหละพี่น้อง ปลาไหลก็แต่ว่าก็สิห่างๆเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องลุ้นกันครับผม ตอนยามสิเป็นจังใด สิหมานคือบ่หมานก็ต้องลุ้นกันเนาะครับเนาะ โอเค บ่แน่คันได้ปลาไวก็อาจสิมีเมนูเด็ดๆตอนคืนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ โอเคครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดจักคราวก่อนพี่น้อง มืดแล้วครับ ตะเว็นตกดินแล้วครับผม เจอกันตอนยามครับพี่น้องครับ บรรยากาศเป็นตาใสดีอยู่พี่น้อง เบิ่งน้ำ เบิ่งครับ น้ำขุ่นๆจักหน่อยครับพี่น้อง ใส่เบ็ดไปนำทิวนี่ครับ น้ำกำลังท่วม อันนั้นท่อน้ำนี่ครับ น้ำไหลรวดๆเลยครับ โอเคครับผม เจอกันตอนยามครับพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่หมานก็ต้องเบิ่งติดตามไปนำกันเนาะครับเนาะ ซาเล้งมาคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีกันตอนยามครับผม เจอกันตอน 2 ทุ่มน้อยๆครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว ยามมาสองสามหลังเองครับพี่น้องครับ อ้าว วานติบ่มีปลาบ่แม่นเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับ ดึกๆๆๆอยู่ ปลาหยังครับพี่น้อง ปลาหยังวะ ปลาอะไร ปลาอะไรพี่น้อง โอ้ย ช่อนตัวพี่น้อง เห็นปะครับ ปลาช่อนครับพี่น้อง โอ้ ไซส์งามครับพี่น้อง บ้า ได้การครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ ไซส์งามๆเลย คางขาวผาบๆพี่น้อง เบิ่งกันชัดๆครับพี่น้อง ได้การพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง อ้วนตับเลยครับพี่น้อง โอ้ ไซส์งามเลยครับนี่ ถุงเขียวครับพี่น้อง จับเขียด จับเขียดไปนำ ผมจะเอาไปใส่คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ จะไปใส่น้ำคลองครับพี่น้อง น้ำขึ้น น้ำขึ้นหลายแล้วครับพี่น้อง ป่าหญ้ากำลังน้ำท่วมพี่น้อง คือใส่เหยื่อเขียดคือสิเข้าท่าพี่น้อง คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ แน่นอนแล้วครับพี่น้อง อาจจะเป็นไส้เดือนนำแน่แล้วก็เอาเขียดใส่นำแน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเขียดอาจจะบ่ได้หลาย แต่ว่าคลิปนี้ รุ่นนี้ก่อนพี่น้อง รุ่นคลิปนี้ก่อน มาแล้วหนึ่งแต้มครับ ปลาช่อน เปลี่ยนเหยื่อไปลุ้นยามเช้าครับพี่น้อง ว่าสิบ่มีปลาบ่แม่นตัวล่ะพี่น้อง ก็พอมีอยู่ครับ เหยื่อมันหล่อนทุกหลังเลยครับพี่น้อง มีกะสิห่างๆล่ะครับ กะสิพอได้กินเนาะครับเนาะ อาจสิบ่หลายปานใด พอได้ลุ้นครับ ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ผมใส่เบ็ดโฟมไปสองหลังพู้นอยู่สระ น้ำมันลวดสระเนาะครับ ใส่เบ็ดโฟมไปสองหลังแล้วก็ใส่เบ็ดกบอยู่รอหลังสุดท้ายพุ้นพี่น้อง กบตัวบักใหญ่เลยครับ มันอยู่ทางน้ำไหลครับพี่น้อง ตัวบักประมาณนี้แหละครับพี่น้อง 3-4 นิ้วนี่แหละ ผมก็เลยใส่เบ็ดกบไปหลังหนึ่งครับพี่น้อง แล้วเลาะหลังสุดท้ายไปละ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ตอนนี้ยามไปก็เรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเลาะๆสุดท้ายครับ เบ็ดกบอยู่ท้ายๆครับพี่น้อง เอาไป หลังต่อไปสิถืกบ่ ลุ้นกันยาวๆครับพี่น้องครับ <coughs> น้ำใหม่ๆแบบนี้กะ เฮาก็บ่รู้เนาะครับเนาะว่ามันสิมีปลาบ่ กะสิมีแหน่ แต่ว่ากะสิบ่หลายเนาะครับเนาะ กะสิพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง อันนี้กะเหยื่อหล่อนครับผม เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ น้ำไหลแฮงอีหลีครับพี่น้อง น้ำลวดมากครับ ไหลลวดกันแท้เลย ไปลุ้นกันต่อครับผม แต้มต่อไปสิมีบ่พี่น้อง พี่น้องมาลุ้นเบ็ดโฟมกันครับพี่น้อง ดูนะครับ จมน้ำแล้วครับ โอ้ น้ำท่วม มีหยังบ่พี่น้อง นะครับ จมน้ำนี่ครับ บ่รู้ว่าถืกบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ จมน้ำ ใส่หาปลาไหลได้นี่พี่น้อง ยังอ่ะ โอ้ ตึงเปียครับพี่น้อง แบบนี้มีลุ้นครับพี่น้องครับ โอ้ เพีย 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 พี่น้องครับ พี่ครับ พี่ครับ ของที่ อึ๊บ โอ้ เอ้ย อีหลีครับพี่น้อง ปลาไหลครับพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม นี่พี่น้อง มาแล้วแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ปลาไหล ใส่ไปสองหลังครับ หลังหนึ่งอยู่พู้น ได้การครับพี่น้อง น้ำล้นๆ แบบนี้ เบ็ดโฟม มุ่นเบิด เอา กัดสาย เบ็ดโฟมไว้คือเก่า พี่น้อง ครับ แต้มงามๆ เลยครับพี่น้อง ขาวจั๊วะ เด็ดครับพี่น้อง เด็ด อึ๊บ เอา ใส่ไปสองหลังเด้พี่น้อง เบ็ดโฟม บ่ได้เอามาหลายครับ มันติดถุงซื่อๆ ดอก ติดถุงอันกระเป๋าผมมา ผมก็เลยใส่ไว้ อึ๊บ เอาไปเบื้องหลังนั่นเบื้องพี่น้อง อยู่เท่านี้แหละ ใส่ไปสองหลังครับ เห็นบ่ครับ น้ำมายังไวเด้พี่น้อง วางแลงมันบ่ทันได้ปานนี้เด้ครับ ฝนตกแฮง วางแลงนี่ครับ ล้นออกสระแล้ว ครับ หลังนี้คือสิบ่ถืกว่ะพี่น้อง เป็นเงียบๆ ครับ โฟมบ่จมครับ เหยื่อหล่อนครับพี่น้อง เอาเปลี่ยนเหยื่อไว้ก่อน ไปลุ้นยามเช้าครับ <coughs> บ่แม่นยามเช้าน้ำท่วมเบิดแล้ววะพี่น้อง ผมว่าน้ำมาไวปานนี้ ไปครับผม ไปลุ้นหลังต่อไป ฝั่งพู้นครับพี่น้อง ย่างอ้อมไปพู้น ย่างไปทางพู้นครับ อ้อมไปทางพู้น แล้วก็มีเบ็ดกบอยู่ซื่อนี่แหละพี่น้อง มันตะวันย่างอ้อมไกล หลังๆ รอสุดท้าย ไปลุ้นกันครับผม หลังนี้บ่กิน นี่ละ ทางน้ำนี่ครับพี่น้อง กินบ่กินลองลุ้นเบิ่งครับ บ่กินก็ลุ้นมื้อเช้า บ่กินอีหลีครับพี่น้อง บ่เห็นขึ้นมาพร้อม ไอ้ยะ ครับ ใส่เหยื่อ เอา มื้อเช้ากับมื้อเช้าแล้ววะ ลุ้นกันมั้งครับ มันสิขึ้นมากินบ่พี่น้อง โอเค มันก็เหี่ยหล่อนอยู่เด้ครับพี่น้อง เบ็ดปลาก็ได้ เป็นปลาน้อยนะพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ ยามครบเบ็ดเรียบร้อยครับผม เอา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ตอนเช้าๆ ครับผม สิมาอีกบ่ มื้อนี้ก็ตอนกลางคืนก็ได้มาปลาไหล เบ็ดโฟมเนาะ ปลาค่อนะครับ พร้อมงามเลยครับ กำลังแซ่บเลยครับ เดี๋ยวสิย่างไต่เขียดไว้จักเก้าโต 10 โตครับพี่น้อง มื้ออื่นไปใส่คลองเนาะครับเนาะ น้ำกำลังขึ้นครับผม โอเคครับ เจอกันตอนเช้าครับผม เอ้ย มีซีรีครับพี่น้อง บ่ถืกจักหลัง ยามเช้า ผมว่าแล้วตัวฝนตกครับ น้ำไหลที่หลังพี่น้อง บ่ถืกจักคันครับพี่น้องครับ เบ็ดโฟมก็บ่ถืก นี่แหละครับ ปลา มันก็มีอยู่พี่น้อง แต่มันน้อย เพราะว่ามันแล้งโดนครับพี่น้องครับ วันนี้ฝนมาหลาๆ เนาะครับเนาะ ปลาก็สิบ่ทันได้แพร่ได้ขยายพันธุ์ปานใดครับ ปลาเก่ามันก็บ่หลายครับพี่น้อง เพราะว่าสระน้ำสามันก็แห้งเนาะ แห้งแล้งไป ปลาใหม่ก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ หาอยู่หากิน มื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะครับเนาะ โอเคครับผม ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเนาะครับเนาะ โชคดีมันหมานเฮงๆ รวยๆ ทุกคนครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม บ่หมานครับพี่น้อง ยามเช้า พอได้ผัดเผ็ดอยู่ปลาไหลครับพี่น้อง ขึ้น